มามาเออมาจูแม่
นะพาบิดเดี๋ยวไหม
โอ้ยกูสิป้าเว้าสองคนมาจูหำ
คุ้มแล้ว
เบิ่งมึงเอาเด้
เรากดเลยได
กดกะกด
หนึ่ง
อย่าปะ
ได้ที่เจอกันที่ ถ่ายรูปในบัดนึงนี่คือถ่ายรูป
ใส่หูก่อน
ได้บ่
เอามีเห็นแข็ง
เจริญพรพ่อแม่ออกทุกคนทุกท่านมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับ Jobang คือเก่ายินดีพ่อแม่ออกเข้าสู่ช่อง YouTube Jobang เออสบายดีโยมพ่อโยมแม่ป้าลุงทุกคนที่อยู่ทาง ลาวบ่ที่อยู่ทางไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศนอกเนาะพ่อลุงแม่ป้ามื้อนี้เฮาก็ได้มาเฮามาวัดเมื่อนะก็เลยมาพ้อโจบดเมื่อ ก็ เบิ่งหุ่น Jobang กับหุ่นเพิ่นนี่ก็สิต่างกันเนาะพอไม่ออก <laughs> น้ำหนักเพิ่นจักโลก็
ร้อยโล
ร้อยโลเนาะเดี๋ยวเฮาก็สิมาสอบถามเพิ่นนำกันพอไม่ออก อันเจ้านี่ชื่อนั่นเลยก็
ชื่อเคลลี่
ที่แค่
ชื่อเคลลี่พอไม่ออก เคลลี่ก็เป็นลูกหลานบัดตะแล้วเนาะ
โดย
อืมแม่เพิ่นคนตะแล้วนะเพิ่นก็เลยมาบวชแกบะเนาะ
โดย
อืมแกบะเจ็ดมื้อพอไม่ออก ก็เลยว่าเห็นแปลกๆนะ <laughs> เห็นเพิ่นเยอะกว่า Jobang Jobang ก็เลยว่าจะถ่ายคลิปนำเพิ่นเนาะ เห็นอยู่สวรรค์นี่เห็นบ่อยู่สวรรค์
เฮียน
เออปกติเพิ่นสิอยู่สวรรค์ผมไม่ออก อยู่สวรรค์แหละ อยู่คุณก็เนาะมัน แออัดบ่นี่เลยมันคนร้ายเนาะว่าแล้วก็ได้
โดย
อืมอยู่บ้านเฮาก็สิสงบไปแบบนึงนะพอไม่ออกบ้านนอกมานี่มานั่งกันนี่ มา โอ้ยมานั่งนำกันพี่มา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 เออมาจุแม่
นะพาบิดเดี๋ยวไหม
โอ้ยกูสิป้าเว้าสองคนมาจูหำ
คุ้มแล้วพาบิดนะ
มา
คือฟัง
มาเอาแล้ว
สบายดีพอออกไม่ออก
เออสบายดีเนี่ยสบายดีเนี่ยโอ้ยอันนี้โจวัดเมื่อนี่
สบายดีพอไม่ออก
สบายดี
โอ้อาจารย์ <laughs> อาจารย์นี่นี่มองไม่ว่าอาจารย์ทำถือเป็น นี่มีเลขเด็ดที่อาจารย์ทำ
มีมี
เออต้องสู้ก็ยาที่ใหญ่เนาะ <laughs> คือนี่แหละอันนี้โจ วัดเมื่อเนาะเราก็ได้ย่างเข้ามาลิ้นนะเพิ่น ก็เลยมาพบหน้าพ่อตากัน แจ้งอยู่ที่ อืมเออโจคมเป็นมือกองเลยเนาะ <laughs> นี่แหละพ่อไม่ออก ซื้อแล้วเจ้าน่ะรายงานซื้อนะไหมโจนันนี่ดิ
จะนั้น จะมา
โจมา <laughs> นั่นดิ
จะชุก
นั่นดิ
แม่น
โจแมนเอออยู่นี่มีโจเจ้ากงเหรอ
อยู่นี่ ห้าหก หก เจ็ด เจ็ดแปดทางยาคู
เจ็ดองค์ อืม เจ้าก็อยู่เลยสิ <laughs> เนาะนี่ไม่เท่าซีเสเวยเพิ่นก็เบิ่งเนี่ยฮะงูอยู่ที่ไม่เท่าซีเสเวย
เลย
เออ อันนี้มันโจ ก็เรียกว่าซื้อ
เคลลี่
โอเคลี่
เออโจเคลลี่ <laughs> โอ้ยเว้าแล้วก็ลืมเนาะโจเคลลี่พอไม่ออก ลืมถ่ายรูปเขาหน่อยเด้อถ่ายรูปนะอืม ได้บ่เอาเอามาเอามาแนมแนมแนมอืมได้บ่
เป็นอะไร
มาก่อน
นี่
ได้มันก็ได้เลย
เยอะปี
นี่เด้อแนมเด้อหนึ่งสองสามหาดิมันก็ได้เลยกันยังโพสทำถือโคดเบิ่งเออเอ้ยได้เลยอ่ะมา
กระท้ายแล้วกัน หนึ่งสองสาม
เนาะโอ้ยคักหลายอยู่อยู่สวรรค์นี่ก็ได้ไปหาดินทงไห้ทงนาแบบบ้านเฮาบ่ไม่มีเรื่องเนาะมีแต่ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน
เออมีแต่ไปโรงเรียนแต่ละมือก็ได้เจ้ากับเราน่ะมันสองคนเจ้าผู้แรกอย่างที่ซ้ำเราหัน
สาม
สามเจ้าไปแทกกันเลย <laughs> น้ำหนักเจ้าได้เท่าไรน้ำหนักเจ้าอ๋อจะว่าได้สามสิบเจ้าห้ำดิน้ำหนักเท่าไรเจ้า
สองแปด
สามแปดโอ้ยโบกกันจักสี่คนพุ่นอย่างที่ซ้ำเรา
ค่อย สองแปดผู้นี้สองหกผู้นี้
ไปสามสิบเจ็ด
เออตะกี้เห็นเพิ่นขี่รถถีบมาหาลิ้นอยู่แถววัดนี่มาวันนี้เพลงใหญ่เนาะเห็นห้องมห้าเลยได้ก็ขึ้นห้องแบบคือกันกับอันนี้นี่แต่ว่า ปีหนึ่งก็ขึ้นเท่านึงนี่แต่ว่า
โดย
เออขึ้นห้องก็ขึ้นคือกันฟองไม่ออกเลยบัดจบก็ได้เบอร์ประกาศเนาะแต่ว่าเห็นอยู่เวทบ่ไม่เคยเห็น
เรียนโรงเรียนเวียด
เห็นเงินเวท
ถ้าจบ ม. เจ็ด เพิ่นก็ส่งต่อเรียนเวียด
เออแบบตอบใบของเห็นเวทเลยเลยบ่
โดย
เออ
แบบเพิ่นมีทุนการศึกษาต่อเรียนเวียด ถ้าแบบจบจน
เออ
ม. เจ็ด
อืมอืมเดี๋ยวนี้มห้ามหกมเจ็ดยังอีกสองปีเนาะ
โดย
ว่าภาษาเวทนี่ว่านี่
บ่เป็น
แล้วสบายดีซื่อๆนี่เนาะ <laughs> สบายดีว่ะสบายดียาเอ้ย <laughs> ตัวนั้นก็เฮน้ำลาวแล้ววะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็เฮน้ำลาวแล้ววะ
สวัสดีไม่ใช่
<laughs> จะน่าเวทมาคล้ายเครื่องมันมีหูจักกันแล้ว <laughs> อืมจะได้เจริญพร <laughs> โจฮัมได้เห็นห้องเลยโจฮัม
เจริญหนึ่ง
โจมาโจมาแม่นโจฮัมเนาะโจมา
หมอหนึ่ง
โจมาเห็นห้องมหนึ่งอันนี้เด้
ดีดี
ตะเบินเฮียนบ่ว่าภาษาเจ้าตีบ่ได้เฮียนน่ะ
บริ
บ่ว่าภาษาบ้านเนาะ
ตอนนู้น
ตะเบินมูดบ่เจ้าก็มีเห็นภาษาของเขาบ่ อันนี้ภาษาท้องถิ่นเขาเลย
ตะบนมูด
สุกเลยยัง
จะซุกได้สั
ออกมาห้า
ปห้า
เลย
เพิ่นกับหลานในเพิ่นละสูงเนี่ยนั่งนำกันดิ
แล้วแล้ว
เนาะยังไม่แพ้อยู่ <laughs> ไม่แพ้เนาะมานั่งลิ้นนะเพื่อนพอออกไม่ออกเลย
มัดเอว
อ่า
นั่งดีๆนั่งดีๆ
เนาะ
มันหอบเลย
เนาะกันแนวแล้วเนาะผม
ว้า
เขาสิลิ้นเจ้าสำตุ๊กตาเลยเขาว่าโจนจิลี่เอ้ย
โอนบึ้งบึ้ง
อืม
จะไหน
ป้า
เน่น
อืม
โยโยโยเพิ่นแล่นเข้ามานี่เลยมุ่นหมดแล้วแต่นี่ <laughs> ยันได้ดองเอาหมดแล้วนี่ อยู่พุ่นที่ไม่ได้มีแล้วเนาะแบบนี้เนาะ
โดย
อืม เอิ้นเจ้าใกล้แคมคลองหรือว่านั่น
แถวแคมป์ของ
อืม เออแต่พุ่นก็คักอยู่เนาะแบบยามแลงแคมคลองเป็นเลาะริม
ไปเลาะ
โม่นได้อยู่สวรรค์ก็ได้
เขาเฮ็ดใหม่บักหลาย
เออแถวท่าแถวเคอกันบ่กับวัดใหญ่ชัยภูมิ หรือว่าจั่งใด
ก็บ่ใกล้ปานใด
อืม
ลงไปหน่อยหน่อยหนึ่ง
อืมเออเจ้านี่มันเคอกับโคผมบ่หรือว่า
บ่บ่ฮอดขัวแบบลงเส้นวัดใหญ่ชัยภูมินะลงซื่อลงไปเลย
เออ
แถวสนามบิน
อืมๆแต่สนามบินพอไม่ออก เออ จุนั้นมีเว้าเพิ่นเลยนั่นน่ะ
ต่อไป
เอาเว้าแม่โหเบิ่งแหน่พอไม่ออกเพิ่นเบิ่งอยู่เจ้าอยู่ในหั่นน่ะ
นี่แนว
หลายสิบคนได้เบิ่งนี่ระดับเจ็ดสิบคนพู้นนะ <laughs> เนาะที่ได้มาเบิ่งก็ได้ จักนาทีหนึ่ง
สิบ
สิบนาที
สิบ สิบสาม <laughs> เอามันไปเลย
ฮะบ่แม่นโตโตทางท้ายมัน
เจ็ดเหรอ
เจ็ดนาทีอืมอันนั้นวิมันทางหน้านะ วิมันเดี๋ยวอยู่ฮอดสิบห้านาที
ห้างกระซองเลย
<laughs> ฮะ
กระซอง
ฮะ
ห้างกระซอง
เออ
<laughs> สามแล้ว
เอาไปอีเซอร์มัน บ่มีอะไรสิถามมือมียานบ่เฮามาบ่น
กลางคืนยันพี่
ก็บ่ยาก
เดี๋ยวว่ายานยานคือยานนั่นนี่
คิดอยู่
เออ ก็ธรรมดาแน่เนาะฮักกับโบเนาะ แต่
อดเอา
คิดเอออดเอาแน่
เจริญพร
คิดหนึ่งก็โอ้ยสีแนวฮู้หมดอยู่ดอกหันนี่ก็
เจ็บบอก
สู่เขตมันเพิ่นก็คอยพังเอาแหล้วแนวหักได้
ได้ส่ำใดเอาส่ำนั้น
อืมแม่นเลย พัฒนากับโบดี้เด้อ
ซาวปีบ่อีก
<laughs> เออสาวปีโบดี้เคยจะได้เมกับโบดี้ได้
เป็นพ่อเลย
<laughs> เอาเมเคยสิเอาเมแล้วก็มาโบดก่อนแล้วจึงเอาเมมานะ โบดก็โบดอยู่น้อยเองเนาะมัน
โอ้ยแกว่า ปิดกับโรงเรียน
<laughs> จบมเจ็ด
ปีหนึ่งบ่เทื่อนึง
แม่นแล้ว โบดแม่นมีแม่นเจ้าฮักก็เคยโบดนี่บ่แบบเออตั้งเจอโบดแบบนี้ฮะ
อ้าเคย
อืมฮักก็เคยโบดเธอเธอแรก
นี่เรานั่ง
ตอนนี้ก็มาก็
นี่เรานั่งเดี๋ยวนี้ไม่ได้
ตอนนั้นคือว่า
ก็เฮเคย
มีทันได้โบดเนาะ มีทันได้เคยโบดสักเธอที่
มีแต่บวชแบบส่งสการ
เออ โบดอยู่ตอนแรกนี่ก็เคยโบดมันบ่
บ่เคย
มีเคยนะเนาะ มีแต่เห็นเป็นเด็กน้อยมาลิ้นมานี่แถววัดซื่อๆเห็นเพิ่นมาลิ้นอยู่แต่เก่าก็ได้ เพิ่นมาลิ้นแถววัดนี่แหละมักย่อเพิ่นดีอยู่เนาะแต่เก่า เนาะ
บุ๊
เอ้าอันนี้ฮู้ว่ะก็ฮู้นึกว่าเว้าสู่ฟัง
อาจารย์ทำ อาจารย์ทำ
เสื้ออายจะเอาไปเสื้อเลย การทำเนาะ เจ้าหน้าที่นั่น หยุดก่อนดู นี่ก็ได้เว้ากันเนาะได้ถามกันกะโอ้เฮิงสมโขนเนาะฟองไม่ออกกะถือว่ายาวสมโขนกะถือว่ามีเพื่อนกาฝากกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อสมณีน้อยเฮาเนาะนี่แหละ สมณีน้อยเฮากะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ Jobang เนาะกดติดตามไว้ผู้ที่ยังไม่ทันได้ติดตามกะ ฝากแบบว่าเป็นกำลังใจให้ตัวน้อยเนาะกะขอให้บุญค้ำบุญสู่ทุกคนทุกท่านให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพขอให้แข็งแรงเนาะตัวน้อยทุกคน <laughs> แหละพอไม่ออกเพิ่นก็ติดตามเฮาสมเบิ่งกะให้อยู่ดีมีแฮงเด้อเมื่อทุกคน อ่ะสวัสดี